โยกตามลมปลิวตามลมได้นะครับเดือนตัวซาซา ทั้งนี้ทั้งนั้น มันจะได้ซำใดนะครับบ่ไก่เฮาเด้อนะครับบ่ไก่พี่บ่ไก่น้อง นี่ละนะครับเบิ่งน้ำกัน
หาเทพ
สองร้อย สามสิบพันไป
จากมันใส่เสื้อลายทีมไหมซอแท็กเตอร์มั้งนั่นน่ะ
พี่น้องเบิ่งสาหนาๆนะครับเบียดทั้งขวานะครับ
ซอแท็กเตอร์ ทีมงานซอแท็กเตอร์
อ่ะเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องเบิ่งความเบา ความเบานี่เบา สองร้อยห้าสิบพันไป ได้อีกบ่ ร้อย นี่ละในไงใกล้ๆเขาเนี่ยละพี่น้องอย่าเลี้ยวไกล เลี้ยวใกล้ๆนี่ เจ็ดสิบผ่านไป
แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย สิบ ยี่สิบสามสิบสี่
แปดสิบผ่านไป
ซอแท็กเตอร์กำลังขึ้นห้านพี่น้อง
พันท่านี่แล้วเนี่ย
เก้าสิบผ่านไป
ไปใส่นั่น ไปใส่นอกบัง
สามร้อยผ่านไป
ไฟหลายพี่น้องมาเลยเนาะ
สิบวิผ่านไป
ไฟเยอะไฟเยอะ
ยี่สิบวิผ่านไป พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับชัดเจนน้ำกัน สามสิบผ่านไป สุดท้ายวีด ตึงสาม สามห้านะครับสามร้อยสามสิบห้าวิ เอาอยู่ที่ฐานที่สามนะครับ อาจารย์สร้างนะครับบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าปูเจ้าตา ที่สิงสถิตในฐานจุดของพี่น้องนะครับน้ำโพปีหกเจ็ด
ไป
อาราคาไหนพี่น้องราคาไหน
ฐานที่สามที่จุดได้พี่น้องปะ
สร้างบ่ได้เปิดครับสร้างบ่ได้เปิด สร้างบ่เปิดเด้อพี่น้อง
ฐานที่สามนี่เนาะ มาเบิ่งไฟ
ขอลูกหลานทีมงานเพชรอนันต์นะครับ
เพชรอนันต์
รุ่นสิบสอง แล้ววะ สัญญาณธงเขียวปลายเสาโบกสะบัดเพชรอนันต์นะครับบนฐานพร้อมโชคดี สามสองหนึ่งไป ไป โอ้โอ้
เอาเอาเอาลำดาบแล้ว
เอ้ย
มันต้วยต้วยต้วยแล้วพี่น้อง เจอเลิกเจก
อ่า ไปบ่ได้นะครับลำโตเพชรอนันต์นะครับ
เพชรอนันต์ไปแบบต้วยต้วย เจอเลิกเจกว่าวะ
ลำตัวจังหวะแรกไปบ่ได้นะครับเพชรอนันต์ รุ่นสิบสอง เอาดันตัวเองนะครับจังหวะนี้
เจอเลิกเจก
โยกได้ และน่าจะเห็นตาเป้าชัดเจนแล้วนะครับสำหรับเพชรอนันต์ฝากระป๋องเปิดได้
ไปเบิ่งสอแท็กเตอร์ป่ะ สอแท็กเตอร์ป่ะ
ใหญ่นะครับใหญ่
ฮะ พอแล้ว
ความเบามีนะครับแต่ความสูงบ่ได้ เบาแต่ต่ำ
ว่าสอแท็กเตอร์ต่อเนาะ สอแท็กเตอร์